สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีในวันที่สถานการณ์โควิดกำลัง บุก เราอย่างกระชั้นชิดครับ ระมัดระวังนะครับ ดูแลรักษาตัวเอง ดูแลรักษาสุขภาพครับเพื่อนครับ ในระหว่างที่ เรายังออกไปทำอะไรไม่ค่อยถนัดนักนะครับ ติดๆขัดๆหลายอย่างนะครับ วันนี้ก็ อยู่ร้านนะครับ แล้วก็ดูแลลูกนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านนะครับ เลยขอเวลาลูกมาสัก 10 นาทีนะครับวันนี้ ว่างๆนะครับ ก็เลยจะมาฝึกทักษะตัวเองนะครับ ในการพัฒนาตัวเองนะครับ ลูกชายตามมาเรียบร้อยแล้วครับ2คนครับผมวันนี้เป็นเพื่อนเล่นกันครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองนะครับรีวิวนะครับ ยานพาหนะนะครับที่ชอบนะครับ ก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับ มีหลายๆคนถามว่า ขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่เมื่อยเหรอนะครับ มันไม่ร้อนเหรอฝนตกไม่เปียกเหรอนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่า มีครบทุกอย่างครับ ทั้งเมื่อยนะครับ ทั้งร้อนนะครับ ฝนตกก็เปียกนะครับ ขี่รถยนต์ไม่ดีกว่าเหรอนะครับ ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่สนุกครับ แต่ถ้าชอบก็สนุกครับ ต่อให้ลำบากยากแค่ไหนก็สนุกครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เป็นบิ๊กไบค์คันที่2นะครับ ซึ่งเปลี่ยนมานะครับ คันแรกก็ใช้ค่าย Honda นะครับ เป็น Honda CB 500X นะครับ ก็ ใช้ CB 500X มาประมาณ 2 ปีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปัจจุบันนะครับ ใช้ BMW GS 800 นะครับ มาแล้วครับปลาฉลามนะครับ GS 800 นะครับ รถ BMW GS 800 นะครับ ปี 2015 นะครับ จดเปลี่ยนปี 2016 นะครับ คันนี้ก็ใช้มาแล้ว 3 ปีนะครับ ก็จะเข้ากำลังจะเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ค่อยวิ่ง ไม่ได้ค่อยได้วิ่งออกไปไหนนะครับ ก็ไว้ขี่ออกทริปนะครับ ขี่ไกลๆนะครับ ก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมBM GS 800 คันนี้นะครับเป็นรถสไตล์ Touring Adventure นะครับ Touring Adventure นะครับ มอเตอร์ไซค์ก็จะมีหลายแบบนะครับมีNaked นะครับมีสายสปอร์ตมีสายทัวร์ sport touring นะครับแล้วก็ Touring Adventure นะครับสังเกตง่ายครับรถ Touring Adventure นะครับ จะมีล้อหน้านะครับที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ล้อหลังเล็กกว่านะครับซึ่งมันสะดวกในการที่จะเราเข้าไปในป่าแล้วก็ใช้ ขี่แบบ Adventure นิดๆนะครับแล้วก็มันจะสามารถที่จะคล่องตัวได้ง่ายนะครับแต่ข้อเสียของ BMW นะครับGS 800 นะครับหรือรถสไตล์ Touring Adventure นะครับก็อาจจะไม่เรียกว่าข้อเสียนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบแน่นอนนะครับก็คือเวลาที่เราจะขับเร็วเนี่ยเวลาเราขับเร็วไปกับตัวพันหรือไปกับรถสายสปอร์ตเนี่ยนะครับ ล้อหน้ามันจะส่ายนะครับล้อหน้ามันจะส่ายมันจะทำให้เราควบคุมหรือ control ยากนะครับมันจะเหมาะกับในการขี่ประมาณสัก 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าไปถึง 160 170 แล้วเนี่ยนะครับก็หน้ามันจะส่ายครับมันจะทำให้เราเหนื่อยในการขับรถนะครับฉะนั้นถ้าออกทริปกับ ตัว GS 1000นะครับหรือสายสปอร์ตนี่อันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้าไประหว่าง Adventure ด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะสนุกนะครับก็มีการเข้าทางดำนิดหน่อยเข้าป่าเข้าทาง Adventure นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ทีนี้ เรามาดูของแต่งนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 800 ซีซีนะครับ 800 ซีซีนะครับของแต่งคันนี้ก็ได้มาครบครับใส่มาครบเลยนะครับตั้งแต่ การ์ดไฟหน้านะครับของ Touratech นะครับการ์ดไฟหน้าของ Touratech นะครับ การ์ดแฮนด์ของ Touratech นะครับ ครับผม แล้วก็มี ไฟสปอตไลท์นะครับ2ดวงนะครับแล้วก็มี crash bar นะครับ crash bar บน crash bar ล่างนะครับ แล้วก็มีปิ๊บนะครับของ K2 นะครับ2ใบนะครับเป็นปิ๊บหลบท่อนะครับซึ่งเป็นงานที่ดีนะครับแล้วก็สวยนะครับองศาและเหมาะกับตัวรถนะครับแล้วก็ มีพักเท้านะครับพักเท้านะครับแล้วก็ปลายท่อ Akrapovic นะครับที่ฮิตมากนะครับเบิกใหม่ 37,000 นะครับ แล้วก็ปี๊บนี่เบิกใหม่ 25,000 นะครับพร้อม rack นะครับการ์ดแฮนด์ 6,000 นะครับการ์ดไฟ 6,000 นะครับแล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำที่สำคัญแล้วก็แข้งเครื่องนะครับรวมของแต่งนี่ประมาณ 600,000 บาทประมาณ 100,000 บาทนะครับสำหรับค่าตัวของเจ้า BMW GS 800 นะครับออกใหม่ราคา 632,500 บาทนะครับยังไม่รวมเป็นรถเปล่านะครับยังไม่รวมของแต่งอะไรนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับก็ ที่ ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ที่ ขี่อยู่นะครับ แล้วก็เป็นความชอบอีกอันนึงนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับพอโตขึ้นมาก็ ไม่ทิ้งความฝันของตัวเองนะครับ ก็พยายามทำงานหนักให้เต็มที่แล้วก็ สร้างฝันของตัวเองให้ดีนะครับ นี่ครับก็มีผู้ช่วยมาด้วยครับก็เล่นด้วยกันครับว่างๆไม่อยากไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับเพื่อนๆก็อย่าเครียดนะครับ ลองมาฝึกทักษะนะครับของตัวเองนะครับ มีทักษะอะไรอยากทำอะไรก็ออกมาเลยครับ ไม่แน่ครับ อาจจะมีคนมองเห็นนะครับ จ้างผมไปเป็นเซลล์ขายมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ครับ ลองดูครับผม และนี่นะครับความชอบอีกหนึ่งอย่างครับ BMW GS 800 นะครับ และคิดว่าอนาคตเร็วๆนี้นะครับ อาจจะโตขึ้นนะครับ เป็น GS 1000 หรือ 1,200 นะครับ อย่าลืมครับถ้าไปก็ต้องไปให้สุดครับ ลองทำก็ต้องลองทำให้สุดครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ไปแล้วครับ ไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่บ้านนะครับทำตัวให้มีประโยชน์นะครับ หาประโยชน์นะครับ อย่ามัวแต่ทุกข์อย่ามัวแต่เศร้านะครับผม โอเคครับ ไป แล้วบ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ